โอมชานติ วันนี้วันที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้จดจำประวัติศาสตร์ชัยชนะและการพ่ายแพ้ของลูก นี่เป็นการละเล่นของความสุขและความทุกข์ มีสามส่วนสี่ของความสุขและหนึ่งส่วนสี่ของความทุกข์ มันไม่ใช่เป็นความสุขครึ่งหนึ่งและความทุกข์ครึ่งหนึ่ง คำถามของเมอรีในวันนี้ละครอันไม่มีขีดจำกัดนี้นั้นเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์อย่างไร คำตอบละครอันไม่มีขีดจำกัดนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่ อะไรก็ตามเกิดขึ้นตลอดทั่วทั้งโลกในทุกๆวินาทีมันจะกลับมาซ้ำอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง ละครนี้จะเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเป็นเหมือนกับตัวหมัด มันเคลือบคานออกไปทีละติ๊กทีละติ๊กหนึ่งติ๊ก ไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนอีกหนึ่งติ๊กข้างหน้าและนี่แหละทำไมละครนี้นั้นเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์มากๆบทบาทอะไรก็ตามที่มนุษย์เล่นดีหรือเลวพวกเขาถูกกำหนดไว้แล้ว ลูกๆเท่านั้นที่จะเข้าใจสิ่งนี้ได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกจงเป็นมหาสมุทรแห่งความรักเหมือนกับพ่อไม่ใช่มหาสมุทรแห่งความทุกข์อย่าได้แสดงการกระทำใดๆที่จะ ประณามชื่อเสียงของพ่อจงอ่อนหวานและมีความรัก จุดที่สองจงกลับมาบริสุทธิ์ด้วยพลังของโยคะแล้วยังทำให้คนอื่นๆกลับมาเป็นเช่นนั้น ให้ทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนป่าหนามนี้นั้นให้เป็นสวนดอกไม้ให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาที่ความ ความอ่อนหวานของลูก บาบานั้นเป็นพ่อแล้วก็ยังเป็นครูไม่มีใครที่จะอ่อนหวานอย่างที่ท่านเป็นได้ พรของวับดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีความรักอย่างสูงสักในเวลาปัจจุบันผู้ที่ได้รับความรักของพระเจ้าและ มีความเสน่หาและขณะเดียวกัน อยู่ในอนาคตด้วยเช่นกัน ในยุคบรรจบพบกันลูกๆที่มีโชคเท่านั้นที่มีค่าที่จะได้รับความรักและความเสน่หาจากผู้ให้ความสบายแก่หัวใจ หนึ่งหยิบมือในพันพันล้านเท่านั้นที่จะได้รับความรักนี้และความเสน่หานี้จากพระเจ้า ด้วยความรักที่สูงส่งและความเสน่หาอันสูงส่งนี้ลูกก็จะกลับมาสูงสักเป็นผู้เป็นที่รักได้ คนที่ ได้รับความรักอย่างสูงศักดิ์หมายถึงการอยู่อย่างสูงศักดิ์เดี๋ยวนี้และสูงศักดิ์ในอนาคตด้วยเช่นกัน แม้นก่อนที่จะมาเป็นผู้ที่อยู่ในอนาคต ลูกได้มาเป็นผู้ที่มีอำนาจปกครองตัวเองในเวลานี้ ดังเช่นที่คำสรรเสริญของอาณาจักรในอนาคตก็คืออาณาจักรเดียวศาสนาเดียว ในหนทางเดียวกันอาณาจักรของดวงญาณแต่ละดวงญาณที่นี่นั้น จะอยู่อย่างเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้ ร่มฉัตรเดียว เหนือ การสัมผัสทางกายทั้งหมด คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่โชว์อุปนิสัยของพ่อผ่านใบหน้าของเขาคือคนผู้ที่ได้รับความรักจากพระเจ้า อัจฉะโอมชานติ